สวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม มาแล้วเด้อพี่น้องไอ้ลาวพัฒนาปู่ขอนแก่น วันจันทร์ที่สามกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เมื่อวันศุกร์กันลาวพัฒนามันออกเนาะพี่น้องเนาะสองเจ็ดเจ็ดล่างก็คือสี่สอง ของปู่ขอนแก่นนั่นเข้าแต่เลขวิ่ง เข้าตัวร่องซ้ำปู่ไปเน้นหาพุ่น เลขมันเป่ามันเบิ่น จับคู่กับมิตรซีหนึ่งเลขวัดออกซีสอง มาเข่าเนาะพี่น้องเขาจะเลขวิ่ง เลขวิ่งเข้าที่สี่ได้พี่น้องได้ เลขวิ่งของปูเข่าสี่อยู่ เอฟ ซี พี่น้องท่านใดสนใจเขากลุ่มแล้วพี่น้องเขาฟรีบ่ได้เสียเงินไอดีไลน์ไม่ได้ตามเบอร์นี้ได้อ เข้ากลุ่มฟรีไม่ได้เสียเงินนะพี่น้องเนาะ มีลาวมีฮานอยรัฐบาลไทยละให้ มาเบิ่งลาวปู่ขอนแก่นกัน ลาวพัฒนาปู่ขอนแก่น วันจันทร์ที่สาม อ๋อบ่มีมันยังมีไม้เอกอยู่ติ เลขวินเด้อพี่น้องเด้อบ่มีไม้เอกเขียนผิด เก้า ศูนย์ หก เจ็ด แปด นี่คือเลขวิน เลขวินก็มานำกันได้เก้ากับศูนย์ก็มานำกันได้ได้พี่น้องได้คือจัง หกกับเจ็ดก็มานำกันได้ เลขของปู มีเลขวิ่ง ข้างบนเลขวิน นี่เลขวิ่ง เลขวิ่งบนล่างเก้า เก้ากับศูนย์ เน้นที่ศูนย์ วันมาหนึ่งอันเน้นหาร่องสี่เข่าตัวร่อง วันนี้เน้นศูนย์ สิมาเก้าหรือมาศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด หกคู่เนาะพี่น้องของปู่เขียนให้หกคู่ ทุกงวดบนล่างไปกลับ เลขสามตัว สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า แปด ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้อง เก้าแปด ศูนย์เจ็ดผู้เน้นในสองคู่ ตัวกันตัวร่องเขาก็จะเริ่มไม่เลขบ่หลายเลข หกคู่หกหาง แล้วก็บ่น้อยแล้วก็บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะก็พอดีพองามล่ะ หกคู่หกหางบนล่างไปกลับ ก็เป็นเศร้าซีเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างไปกลับจะเป็นเศร้าซีคู่คนนี้ พี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อเดี๋ยวขีดทวนลาวพัฒนาปู่ขอนแก่นวันจันทร์ที่สาม เลขวิ่งของปู่นี่ก็เก้าศูนย์ หกเจ็ดแปด บนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์ปู่เน้นให้ศูนย์ ส่วนจับคู่นี่ก็ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดปู่ไม่เน้นศูนย์เจ็ดกับเก้าแปดนะพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัวนี่ก็เป็น สองศูนย์เจ็ด สี่เก้าแปดพี่น้องอย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อบนล่างไปกลับ อันนี้คือตัวเน้นตัวกันตัวร่องก็อย่าลืมติดศูนย์นี่หกศูนย์กับแปดศูนย์ น้องค่ะ ไปพิจารณาเบิ่ง มักชอบตัวใด คันมามักกับพาน เอากราบขอบพระคุณปู่ขอนแก่นหลายๆขอให้พี่น้องโชคหมานกันสู่ผู้สุขคน ก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม